คนไข้ที่จะตายคือกระดูกสันหลังส่วนคอ C1 C2 ได้รับการบาดเจ็บ
ครับ
คนไข้จะหยุดหายใจ และเป็นอัมพาตงั้นคนที่อยู่หัวเนี่ยสำคัญมาก ถ้าตั้งแต่ C3 C4 ถึง C5 C7 เนี่ยคนไข้จะเป็นอัมพาตมันจะรบกวนเรื่องของการหายใจ
อืม
คนไข้จะหัวใจหยุดเต้นหรือกระบังลมไม่ขยับได้ ถ้าตั้งแต่ตรงนี้ลงมาส่วนอกโอกาสเป็นอัมพาตตั้งแต่เอวลงไปสูงอย่างเงี้ยถึงบอกว่าทำไมต้องระวังเรื่องของการเคลื่อนย้ายคนไข้ที่ติดภายในที่มีการบาดเจ็บกระดูกสันหลังนะครับ
อืมครับ
งั้นให้คิดเสมอว่ายิ่งใกล้ก้านสมองโอกาสเสียชีวิตมีสูงแล้วนะครับ ถ้าลงมาข้างล่างอัมพาต ครับงั้นใครมาทำ manual line คนหนึ่งครับ
เคยกระดูกคอหัก
ตาย
ครับ
3 นิ้ว 4
ทำ manual line ก็คือการดูแลเรื่องของ
ต้นไม้
ศีรษะและคอนะครับ
อย่างละ
ด้านหลัง
อย่าง
ด้านหลัง
ศีรษะ
อย่างละ 2 นิ้ว
สมมติ
แต่มันไม่ออก
รถ อันนี้คือรถ
มันยัง
รถเราอยู่ด้านหลังเบาะรถคิดเสมอว่าตรงนี้เลย
คล้ายๆยังอยู่ที่เดิม
ยืน
ถ้าไม่ถึงถอยออกมา
ยืนในรถไม่ได้
ใครส่งมาเนี่ยใครส่งพี่เข้ามา
ผมโดนถีบ
เอาเหรอ
ผมโดนถีบ
โอเค ให้คิดว่า
ดึงดัน
กระดูกสันหลังตั้งแต่คอจนถึงเอวเนี่ยมันต้องมาในแนวเดียวกันให้ได้ ไม่งั้นเกิดการคลาดเคลื่อนหรือเกิดการผิดพลาดกระดูกสันหลัง ไปกดทับเส้นประสาทหรือ ตัดเส้นประสาทเนี่ยคนไข้จะหยุดหายใจเป็นอัมพาตได้นะครับ คนที่สองเข้ามาประคองในแนวหน้าหลังแบบนี้
ตัดทางไปเลยคุณ
ดับเครื่องยนต์อะไรก็แล้วแต่ให้เรียบร้อยให้ปลอดภัย
ต่าง
ครับ
พิมพ์ต่าง
โอเค อย่างนี้ประคองในแนวหน้าหลังผมจะจับมือทำนะครับ ประคองโอเคเฟอร์นิเจอร์ออกหมดแล้วเนาะ
เข้าในรถ
ทีนี้หัวจะเป็นคนสั่งทุกอย่างจะต้องเป็นอยู่ในแนวเดียวกันว่าหัวสั่งว่าเตรียมเลื่อนตัวมาด้านหลัง
เตรียมเลื่อนตัวมาด้านหลัง
นับ
1 2 3
ขยับทุกอย่างจะต้องเป็นธรรมชาติโอเคตรงๆตั้งตรงไว้โอเคประมาณนี้ถูกต้องครับ เอาไหมครับ
นั่งไว้นั่งไว้ไหนนั่งไว้
นอนอยู่
หลังคารถติดหลังคารถ
เอาไหมครับเดี๋ยวเอาไปใหม่ ไปใหม่ บอกครับ เตรียมเลื่อนไปด้านหลัง พอรถมันความสูงมันแค่นี้เราต้องย่อตัว
เตรียมเคลื่อนตัวมาด้านหลัง
คุณจะประคองนับ
1 2 3
ประคองในแนวโอเคเห็นไหมครับกระดูกคอและเอวมันต้องเป็นในแนวเดียวกัน โอเคเอาใหม่ครับพี่เอาใหม่
ตายแล้ว
บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะไม่เชื่อ
เตรียมเคลื่อนตัวไปด้านหลัง
ทิ้งมั่งก็ได้
หัวต้องมองเองนะครับตั้งแต่กระดูกสันหลังตั้งแต่คอไปต้องอยู่ในแนวเดียวกัน
1 2 3
หน้าบี้มาเลย
โอเคถูกต้องครับพอเสร็จปุ๊บคนที่สามเข้าไปครับไปวางมือที่เขาวางตรงไหนก็เข้าไปวางมือตรงนั้น
ไม่เป็นไร
เอาได้
วางอะไรครับ
เข้าไป เอามือเข้าไปรถเข้าไหนรถเข้าด้านหลังทำไม
รถผมเข้าด้านนี้ได้
เข้าประตูหน้าดิเข้าไป
ประตู
นั่นแหละ นั่นแหละ
ระวังกระปุกเกียร์
นะครับ แล้วเอามือไปวางโอเคนั่นแหละย่อตัวครับรถมันสูงแค่นี้เองถูกต้องครับนี่มีประโยชน์ตอนนี้แหละพี่โอเค โอเคอ่ะ พอเขาวางมือเสร็จปุ๊บเอามือออกได้ครับ ตอนนี้เห็นไหมครับว่าธรรมชาติของเรามันไม่มีคำงุ้มหน้าแบบนี้มันจะต้องจัดท่าให้เขา จับของเขาเยอะหน่อยโอเคให้อยู่ในแนวกันเราจะดูตรงไหน ดูติ่งหน้าหูกับไหปลาร้าให้มันตรงกัน นะครับถ้ามันตรงกันแสดงว่าเป็นในแนวธรรมชาตินะครับ
ติ่งหน้าหู อ๋อ
ทีนี้เตรียมใส่เฝือกดามคอเขาเรียกหรือ hard collar อันนี้มันน่าจะใช้ได้ดี เวลาเราวัดจะเห็นว่าตรงนี้ใช่ไหมครับเส้นสมมติคือคาง เราจะดูคางไม่ได้ดูกรามนะครับไม่ได้ดูเหนียงนะครับ ไม่ได้ดูกรามไม่ได้ดูเหนียงนะครับดูที่คางปลายคางลากเส้นสมมติในแนวตรงแบบนี้แล้วก็ฐานบ่าอยู่ตรงนี้เวลาผมวางผมจะวางมือแบบนี้เห็นไหม ประมาณ2นิ้วมือหรือ3นิ้วมือประมาณนี้3นิ้วมือโอเคที่วางประมาณไหน ในแนวตรงอย่าเอียงล่างอย่าเอียงบนนะครับโอเค3นิ้วมือทีนี้วัดอันไหนที่ใช้ได้ โอเคอันนี้ใช้นี้ ปกติ เฝือกดามคอหรือ hard collar มันจะอยู่แบบนี้
อ๋อมันขยับได้
ครับอ่ะ
อ๋อจับตรงไหนครับเนี่ย
ปรับครับ จับตรงนี้เห็นลายไหมครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนี่จะมีลายของมันวางมือแบบนี้ครับ สมมติ3นิ้วมือผมจะต้องปรับก่อน มันจะมีล็อก4ล็อก วางนิ้วมือแบบนี้ ในแนวลายขึ้นมาอันนี้คือลาย
ขึ้นมา ขึ้นมาตรงเส้นอ่ะ
โอเคแล้วขยับมาขยับให้พลาสติกตรงบริเวณตรงนี้ของเรา ขยับตรงนี้ครับที่ในลายอย่างเดียวโอเคขยับพลาสติกมือนี้ขยับพลาสติกกำ โอเค
โอ้วางไม่ได้เดี๋ยวแค่ตาย
ไม่รวมโฟมเรา
ลืมเดี๋ยวแค่ตาย
ยังไม่ปลดล็อกเห็นไหมครับปลดล็อกให้หมดก่อน โอเคขยับเลยครับแค่นี้พอ
เดี๋ยวแค่ตาย
ครับไม่รวมโฟมนะไม่รวมโฟมโอเคแล้วก็ล็อกเลยครับพอได้ขนาดแล้วล็อกมันจะมี4ล็อก1 2ล็อกอีกด้านข้างอีก3 4โอเคแล้วปรับที่คอมาบิดที่คอมา บิดมาเลยครับ
เฟ็ด
ไม่หักนะครับผมกลัวหัก
ฮัก
หักเลยหักเลยครับ
หักทิ้งไปเลย
นี่หักนี้เลยครับตรงกลางนี่จับบิดมาเลย ครับ บิดออกมาครับนั่นแหละครับ ทีนี้เวลาเราใส่
มันพักคออยู่
ที่คอเราใส่ตรงๆเราใส่แบบนี้เลย ให้ตรงปุ่มนี้อยู่ใต้คาง ปลายนิ้วจิก จิก เตรียมวาดตรงนี้ไปมือตรงเนี้ยขยับขึ้นขยับขึ้นไปครับให้เขาทำงานง่ายโอเคนั่นแหละปลายมือตรงนี้จิกจิกปลายไว้ให้มันงุ้มโอเคครับผู้ชายจะมือมีแรงหน่อยแล้วก็ติดติดติดมาด้านนี้แค่นี้เองครับ
ทีนี้เหมาะเลย
ครับสบายไหมพี่หลับยังโอเค
หลับแล้วนวดแล้ว
ทีนี้เตรียมหมุนคนไข้ที่จะออกจากตัวรถนะครับ
มีกินเหล้าไม่กลัวใครเลยแม่
เราจะต้องไป จับบริเวณที่ตรงนี้กับด้านหลังโอเคย่อตัวหน่อยนะครับเพราะมันจะเจ็บหลังเขาเรียกว่า body mechanism นะครับกลไกของร่างกายเราต้องจัดท่าตัวเองไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ วางในแนวหน้าหลังหัวนี่สำคัญสุดหัวต้องมองเองกระดูกสันหลังมันเบี้ยวไหม ถ้าเบี้ยวคิดเสมอว่าเขาจะหยุดหายใจ ครับ
เนี่ยเส้นตรง
ทีนี้ตัวนี้ปล่อยมือได้ครับไปเตรียมจับขา ครับเราจะหมุนทีละ45องศานะครับ
เอาเบาะรถออกเอาเบาะรถออกก่อน
เรารถออกไม่ได้แล้ว
โอเคเราออกไม่ได้
มันบังคับพื้นที่
โอเคค่อยๆขยับเลยนะครับพี่ช่วยกันขยับช่วยกันทำมากิน
เอารวบ
ขยับที45องศาหัวจะต้องเป็นคนสั่งคนเดียว
อันนี้รวบสองขาเลยใช่ไหมครับ
รวบสองขาเลยครับ
แขนถึงไหมพี่
ถือ
ถึง
สั่งว่าเตรียม
นั่งทำตัวเบาๆเลยนะ
สั่งว่าอะไรครับ
แต่ว่า หมุนคนไข้45องศาทีมจะต้องรู้เองเพราะว่าติดภายในแต่ถ้าออกทางนู้นแต่ว่า45องศามันจะออกทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะรู้เองว่าเขาจะต้องหมุนทางไหน
หมุนคนเตรียมหมุนคนไข้45องศา
เตรียม
หนึ่ง
1 2 3
สองสาม
โอเคหมุนทางนู้นดิหมุนทางนู้นจะดันออกมาได้ไงเพราะหลังจะต้องออกทางนู้น
อ๋อ
หมออินเดีย
โอเค
เอาหลังออกเอาหลังออก
ไม่เอา
หมอเยอะ
เตรียมหมุนคนไข้ 45 องศา
จับขาโอเคจับขาประคอง
1 2 3
โอเคพอตัวนี้จะติดเสาบีแล้วติดข้างในใช่ไหมนี่ปล่อยมาออกมาข้างนอกปล่อยมือก่อนคนนี้ประคองอยู่ออกมาข้างนอกมาประคองด้านนอก
พอต้องมันล็อกคอแล้วสามารถปล่อยได้แล้ว
มีข่าวมีการขาก้าวออกจากในรถด้วยแน่นอน
ใช่ครับเพราะมีคนประคองตรงนี้โอเค อาจจะหมุน45องศาอีกหัวคนสั่ง
เตรียมหมุน 45องศา
หนึ่ง
1 2 3
คนไข้ก็จะอยู่ตรงในแนวตรงคนสอบบอร์ดเอาขาไปวางบนนู้นเลย จำเบาะรถได้ไหมครับ
จับได้
เวลาเบาะรถเอาขาไปวางบนเบาะรถเลยเบาะรถ
เปลี่ยนขยับได้ไหมขยับ
ขยับได้
ผมขยับได้แล้วใช่ไหม
ขยับได้ขยับได้
ครับเพราะว่าผมคำ
โอเค ใช่นี่คนนั่งเบาะ
มีผู้ประสบภัย 2 คน
ผู้ประสบภัยเอาหัวมันชิดขวานะ
หลังใช่ถูกต้อง โอเค
ไม่ทำงานตรงกลางเลย
บอร์ดครับเตรียมเสิร์ฟบอร์ดครับเสิร์ฟบอร์ดครับบอร์ด เสิร์ฟบอร์ดขึ้น ให้ระยะทางของกระดูกสันหลังใกล้กับบอร์ดให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะลดระยะทางของกระดูกสันหลังถึงตัวบอร์ดไม่งั้นยิ่งไกลโอกาสที่กระดูกสันหลังมันจะเคลื่อนมันมีสูง
ขยับที่เสา
งั้นโอเคหัวเป็นคนสั่งบอกว่าเตรียมวางคนไข้ลงบอร์ด
ขยับถอยหลังนิดนึง
เตรียมวางคนไข้ลงบอร์ด
นับ
1 2 3
แล้วก็ขยับแล้วมือด้านนี้ก็ประคองตรงหน้าอกไว้ประคองตรงหน้าอกไว้โอเคแค่นี้พอตรงแล้วปล่อยมือนี้ได้ ข้างบนก็ค่อยสไลด์ slope ตัวลงมา เพื่อให้ตัวคนไข้อยู่ในแนวของ ระนาบค่อยๆ slope ตัวลงมาครับ slope ปล่อยลงมาเลยครับค่อยๆปล่อยลงมาแล้วเอาเข่าไปชันนะครับอยู่ในแนวราบเดียวกัน
ปิดคอนโซลรถนะ
นะครับ
ขอโทษทิ้งเลย
โอเค
ตัดขาดเลย
ไม่
เอาวางลงมาครับวางลงมาไม่ต้องกลัวแล้วก็เข่าชันไว้นี่คนที่อยู่หัว ครับเป็นคนประคองชันเข่าย่อตัวลงมาครับถูกต้องครับทีนี้โอเคเตรียมคนนี้ไปจับรักแร้
จับเลยเอา
ผมจับไหนครับ
จับเลย
คนนี้จับหัวปล่อยไม่ได้
อ๋อ
ตรงนี้คือ
หัวอย่าปล่อยคนไข้ตาย
ตายยัง
จับ
จับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเลื่อนนะครับจับตรงนี้ด้วยครับตัวมันเลื่อน
จับคุณจับเลยดิ
โอเคเตรียมสไลด์คนไข้หัวเป็นคนสั่ง
เตรียมสไลด์คนไข้
หนึ่งสองสาม
ครับ
สไลด์โอเคเอาอีก
เตรียมสไลด์คนไข้ 1 2 3
หนึ่งสอง
เราอะดูหัวอย่างเดียวดูหัวกับคอนะครับ เตรียมสไลด์
เตรียมสไลด์คนไข้ 1
หนึ่งสอง
โอเค อีกนิดอีกนิด
เตรียมสไลด์คนไข้1 2
โอเคทีนี้ไอ้คนที่อยู่หัวอย่าปล่อยมือครับอย่าปล่อยมือโอเคคนที่อยู่นี่ขยับมาด้านข้างแล้วเนี่ยมาอยู่ที่หัวค่อยๆปล่อยมือตัวนี้ประคองไว้นะทางนู้นประคองไว้ด้วยครับประคองด้านข้างด้วยประคอง
จากรถก่อน
ลองบอก
บอร์ดประคองบอร์ดจับบอร์ด
พี่ออก
ออกให้หัวมาอยู่ตรงกลางโอเคถูกต้องครับหัวเป็นคนสั่งเตรียมยกคนไข้ขึ้น
เตรียมยกคนไข้ขึ้น
นับ
1 2 3
โอเคยกแล้วค้างไว้ยกนะค้างไว้ก่อนโอเค เตรียมเลื่อนตัวไปด้านศีรษะ49ก็บอกไป
เตรียมเริ่มตัวไปด้านศีรษะ5 9 3 9
นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
โอเคจะมาคนไข้
เดี๋ยวมาคนไข้หนึ่งสองสาม
โอเควาง
คนจับหัวนี่ปล่อยมือไม่ได้เลย
ใช่ครับเพราะเมื่อไหร่คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของระบบประสาทคนไข้จะขยับตัวเองโดยที่เขาไม่รู้ตัว อันนี้โอกาส
แล้วตอนนี้ก็ยังปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้ครับทีนี้เตรียมใส่ belt ครับใส่ belt ใส่ belt ก่อน belt อยู่ไหนครับ หัวอย่าเพิ่งใส่หัวอย่าเพิ่งใส่
เอาไปได้ไหม ถ้าหัวจะใส่จับ
ยังครับยังครับเดี๋ยวให้หัวเขาทำงานก่อนให้เขารู้ว่าเขาจะต้องดูแล ครับใส่ belt เส้นที่สำคัญที่สุดคือเส้นรักแร้นะครับพยายามให้อยู่ในบริเวณที่รักแร้ให้ใกล้รักแร้มากที่สุด
รักขา
ครับถูกไหมใส่ถูกไหม
เส้นอยู่นู่น ใต้เก้าอี้ฮะ
ร้อยครับเลยพี่ร้อยครับในหัวนั้น พี่ร้อยครับเลย
เลยเลยครับให้ใกล้รักแร้มากที่สุดครับ
เหนืออกเหนือน้องเหนือเข่า
ใช่ครับเหนือน้องไหนครับ
ใช่ เผยไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
อย่าปล่อยมือ
ครับ
อย่าปล่อยมือ
ต้องดูนู้นนะ
ได้ครับ
คนไข้เริ่มรู้สึกตัวแล้วครับใครไปทำอะไรน้องชายเขาหรือเปล่า
หัว
ตึงครับ
โอเคคล่องมากครับแสดงว่าเคยฝึกมาหมดแล้ว
พี่หัวสายมันพลิกอยู่พี่หมู ต้องให้คว่ำ
อุปกรณ์เราใช้งานเยอะของปพใช่ไหมครับอันนี้เป็นของปพ
หักไหม
ใส่เรียบร้อยครับ
อันนี้นี่เป็นบอร์ดสำหรับฝึกเลยใช่ไหมครับ
ของที่นี่นะครับผมยืมที่นี่ผมไม่ได้เอาไว้
เขาใช้ช่วยคนตายมาหลายคนแล้วไง
ใช่ผมว่า ที่เขาเรียกว่าบอร์ดร้อยศพนะ
เออนี่แหละ
อ่ะไม่เอาสลับเอาเดี๋ยวไปดูได้
ถึงว่ามันกินของเขาตามสายตามอะไร
พอใครผูกเนี่ยมันเหมือนเป็นลางไง
ให้ใกล้รักแร้มากครับดูว่าจะต้องใกล้รักแร้นะครับชนรักแร้เลยครับ ทีนี้คนไข้ที่ไม่ค่อยรู้สึกตัวเขาจะดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็เชือกที่เหลือก็มัดมือไปครับมัดมือไม่ใช่มัดตาสังนะครับมัดมือ ทีนี้หัวก่อนที่จะใส่ ตัวที่ ใส่มือแล้วสองข้างพร้อมกันพร้อมกันครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเราต้อง
ผิดดูสิในแนวทางนี้เวลามอง ไม่ นี่เห็นไหมดูดิในแนวตรง โอเคครับชิดบ่า แนบหูแล้วกดเวลาทำนี่ครับ
เชื่อพี่บอยอีก
ชิดบ่าแนบหูกดครับมันจะพอดีเป๊ะ จับสองข้างจับตรงรูครับโอเคชิดบ่าแนบหูแล้วกด
ทางหมอจะช่วยหรือจะฆ่า
โอเค ต่อไป ใส่ตัวสายรัดครับอยู่ไหนครับสายรัดที่หน้าผาก โอเคครับ
อยู่ในปอด
กัน อันนี้ดึงสองข้างพร้อมกันไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บดึงแรงๆเลย
โอเคได้ครับ ฟิตให้แน่น
ดูนี้ดูอันนี้ป่ะ
โอเคถูกแล้วครับโอเคดึงสองข้างพร้อมกัน นี่เหมือนกันครับ
ไม่มันมีอันนี้อะไรไหม
ไม่เป็นไรครับตรงไหนก็ได้อันนี้มันอยู่นี่ติดตรงนี้ใต้คางใต้คางดึงสองข้างพร้อมกัน
ได้คนวันนี้
โอเคเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว
โอเคไป
ไปได้ครับ
โอเคครับ
ฝาก